ส่วนนี้นะครับเราพามาชมแปลงนะครับ DN เก้าแปดแปด นะครับที่ ตำบลหูช้างนะครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ข้าวโพด DN เก้าแปดแปด แปลงนี้นะครับอายุนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าวันแล้วนะครับที่สอบถามจากเจ้าของแปลงมาเมื่อกี้เนาะนะครับก็ มาสำรวจตรวจแปลงนะครับว่าความพึงพอใจเป็นแบบไหนนะครับทรงต้นการยืนต้นนะครับทรงฝักนะครับว่าพึงพอใจไหมกับสำหรับเกษตรกรนะครับอย่างอันนี้เราขับอยู่ขยับมาดูใกล้ๆครับสำหรับตัวฝัก เก้าแปดแปด นะครับ ที่จะหาเอาให้ดูนะครับ นี่มันร้อยกว่าวันนะครับอายุมันค่อนข้างที่จะตอนนี้ที่นี่ค่อนข้างเก็บแห้งนะครับจะไม่เหมือนกับบางเขตที่เก็บสดนะครับ เก็บแห้งก็น้ำหนักดีนะครับ ฝักนะครับใหญ่ บอกเลยว่าฝักใหญ่อ้วน นะครับถ้าเทียบกับข้อแขนผมก็คือข้อแขนเล็กกว่านะครับ ข้อแขนเล็กนะครับสีสันก็สวยนะครับนี่ก็มาตรฐานร้านรับซื้อนี่คือชอบแน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวหัก ให้ดูเรื่องเม็ดนะครับว่าเป็นยังไง โอ้ อัตรากระเทาะดีมากนะครับ นี่คือสีด้านในนะครับ เรื่องของตัวเมล็ดนะครับถูกใจเกษตรกรแน่นอนนะครับร้านรับซื้อนี่ชอบแน่นอนนะครับ สีส้มนะครับ อ่าสีส้มร่อนง่ายไม่ติดแกนนะครับอัตราแลกเนื้อสูงนะครับ เม็ดลึกด้วยนะครับคุณลูกค้า นะครับเกษตรกรท่านใดนะครับที่มีดิน ดินเหนียวดินแดงแบบแปลงนี้นะครับสามารถใช้ตัวเก้าแปดแปดได้เลยนะครับอ่าสามารถใช้ตัวเก้าแปดแปดได้เลย แล้วก็นะครับ ก็อยากจะฝากไว้สำหรับเกษตรกรนะครับที่คิดจะปลูกข้าวโพดรุ่นฝนปีหน้านะครับหรือหลังนาปีหน้านะครับ ก็ลองใช้นะครับตัวเก้าแปดแปดดูนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับดูจากภาพรวมนะครับตรงนี้ ต้นแข็งนะครับต้นแข็งทนลมนะครับ ฝักเสมอนะครับความแข็งของต้นนะครับเราทำให้ดู นะครับดีดกลับนะครับรับประกันว่าตอบโจทย์ลูกค้าพื้นที่ไร่ลมแรงนะครับหรือพื้นที่นานะครับที่ต้องการความสม่ำเสมอของฝักและต้นนะครับอยู่ได้นะครับนี่ อ่าครับฝากไว้ครับสำหรับ DN เก้าแปดแปด นะครับขอบคุณครับผม